เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์กลับมาอีกครั้งกับเกมเซิร์ฟเวอร์รีวิววันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวพาเพลินกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใน S ที่ 6 นะครับ เปิดวันที่ 14 ธันวาคมนี้ในช่วงปลายปีต้อนรับหน้าหนาว 2021 ครับผมกับรูปแบบเซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ล่าสุดนะฮะกับการอัปเกรดนะฮะหลาย ๆ อย่างในเซิร์ฟเวอร์นี้รวมถึงของแฟชั่นชุดปีกนะฮะที่มีของแจกที่หลากหลายไม่เหมือนใครเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้ามาเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้กันว่ามีของจัดแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองนี่คือรูปแบบนะครับผมหรือว่าการแต่งตัวในหนุ่มหล่อสาวสวยหรือว่าอันดับต้นๆนะฮะนี่ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนครับ แต่ละคนเนี่ยมีเอกลักษณ์ส่วนตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนนะอันนี้ก็จะเป็นนักฆ่าที่เป็นอาชีพยอดฮิตในเซิร์ฟเวอร์นี้ที่เขาเลือกเล่นกันทุกคนฮะโอ้โหแต่ละคนนี่แบบหล่อสวยมากนะครับเนี่ยเป็นไงล่ะโอ้โหตัวคนนี้แบบแต่งตัวโหดมากเลยตัวละครไอเคนนะครับโอ้สวยมากเซตสีแดงนะชุดเกิดใหม่กับของอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับส่วนของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่แนวจัดแจกหนักเซิร์ฟนี้น่าจะจัดอยู่ในประเภทเซิร์ฟเวอร์จัดแจกหนักนะครับเพชรเด้งยืนออนไลน์เนี่ย1นาทีได้รับไปเลย 100,000 เพชรแล้วก็ของแจกฟรีจะมีประมาณนี้แรกเริ่มต้นนะครับของแฟชั่นแจกมามีพวกรอยเท้าปีกนะครับชุดแฟชั่นเราก็จะมีเซตพูดนะครับพิเศษนะตัวนี้แจกมาให้เราด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นEagle Point นะฮะออฟ 5% มีออฟเกี่ยวกับเจาะธาตุแจกมาให้เราฟรี4ตัวนะครับใส่แล้ว BP ขึ้นเยอะแน่นอนนะครับนี่จะมีเซตที่เขาจัดมาให้มีมังกรกระดูกมังกรวิญญาณแล้วก็อีก1ตัวนะครับ Support SP ปีศาจสาวพิเศษจัดแจกมาให้เราฟรีนะครับตัวนี้เป็นชนิดพิเศษนะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกผลไม้50ลูก1ลูก500 status มีเหรียญข้าม quest ความสำเร็จชื่อเสียงชุดแฟชั่น31ชิ้นตันนะครับตัวนี้อัปเกรดตันได้เลยครั้งแรกบวก10ฟรีๆนะครับมีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นออฟสีทองลืมบอกไปว่าเซิร์ฟนี้มีออฟสีทองแล้วก็ของอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้มีของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีพวก อุปกรณ์สีทองสวยมากแล้วก็ออฟยังโหดเลยตัวนี้จะแจกมาฟรีออฟ2นะ 2% จะมีค่าหลบหลีก SP ป้องกันแม่นยำพลังโจมตีเลเวลคูณนะฮะ20แล้วก็พลังป้องกันบวก 2% Lucky Critical ครบเซตเลยนะครับมีมุกค่าประสบการณ์แจกให้เราด้วยจำนวน60ชิ้นนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมดูฮะ1ชิ้นเนี่ยแจก EXP มา 180 ล้านมั้งเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับมีเหรียญข้าม quest ด้วยนะฮะเป็นไอเทมนะครับที่สำคัญสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นในเซิร์ฟเวอร์แนวจัดแจกห้ามพลาดประการทั้งปวงนะครับตัวนี้เราก็สามารถสวมใส่ไปแต่งตัวได้เลยว้าวอันนี้เป็นอุปกรณ์แรกเริ่มต้นจัดแจกมาทุกอาชีพครับทุกคนฮะนี่จะเป็นออฟสีทองนะนี่ครับทุกคนเขาจะแจกมาให้เราฟรีเลยนะครับซึ่งตัวละครผมเนี่ยเล่นเป็นเอลนะฮะผมก็จะเปิดเพื่อที่จะรับใส่ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าแจกฟรีครั้งแรกเราสามารถอุ้ย เฮ้ยชุดที่เท่อะคริสต์มาสนะทุกคนดูโหโคตรเซ็กซี่เลยเอลนี่เหมาะมากเลยตัวนี้เขาแจกมาตันเลยนะโอ้โหปีกนี่แบบ คือเข้ากันอะใส่ตัวนี้เลยดีไหมอันนี้เป็นรอยเท้าทุกคนรอยเท้าเนี่ยเขาก็แจกมาตันเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมไม่มีเอฟเฟกต์แฮะรอยเท้าพวกนี้นี่ครับนี่แจกมาตันเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ปู รอยเท้าปูยักษ์น่ารักมากเลยโอ้โหเสียงคนกองจองนะอันนี้ก็คือของจะแจกฟรีทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวพาเพลินนะครับมีปีกระดับ 12 อุปกรณ์แรกเริ่มต้นอ้อลืมไปเรามีสัตว์ขี่ด้วยนะครับนี่เป็นสัตว์ขี่แจกมาออฟแม็กครับไม่ว่าจะเป็นพวก SP เพิ่มความเสียหายธาตุลดความเสียหายโจมตีได้ critical อัตราโจมตีเป็นเลิศดูดซับความเสียหายแล้วก็ทะลวงความเสียหายตัวนี้เป็นสัตว์ขี่เซตพิเศษที่จัดแจกมาให้นะครับมิวพาเพลินนะฮะจัดแจกให้ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่ใส่ได้เลย4ตัว BP ขึ้นจุใจแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเกิดใหม่แล้วก็ใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นดูซิว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เรานะฮะใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นได้หรือไม่นั่นเองนะครับตอนนี้ผมกินผลไม้ไปแล้ว น่าจะ4ลูกนะเดี๋ยวผมจะลองเกิดใหม่ดูนะครับทุกคน เกิดใหม่คลาสอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตัวนี้คลาส7ครับทุกคนฮะคลาส7ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวลองกินผลไม้ดูครับผมตัวนี้จะมีผลไม้เนี่ย50ลูกเนี่ย1ลูกเนี่ยแจกแต้มมา500แต้มเลยนะคือโคตรเยอะเลยนี่ความสำเร็จชื่อเสียงเป็นของที่แจกมาสัมมนาคุณอัปเกรดตัวละคร พื้นฐานนะครับขำๆนะอันนี้เป็นอุปกรณ์ครับสวมใส่ได้เลยนะอุปกรณ์สัตว์ขี่ออฟสีทอง นี่สวมใส่เรียบร้อยนะฮะพลัง BP แรกเริ่มต้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตีบอสได้เลยทุกคน มาลองใส่ดูซิว่า เราใส่อุปกรณ์แรกเริ่มต้นอะไรได้บ้างอ๋อใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่ก็บอกอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ โห น่าจะเป็นหน้าไม้นะใช่ไหมไม่ใช่ดิธนูเทพปีกเงินครับตัวนี้เป็นรูปปืน นี่ใส่ได้เลย ครบเซตนะฮะ BP หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน2ล้าน7แสนพลังต่อสู้นะครับเราสามารถใส่แต่งตัวเท่ๆแล้วก็มีของยิงพร้อม skill ได้เลยในเซิร์ฟเวอร์นี้ของกิจกรรมในคาไม่มีอะไรซับซ้อนเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีของทั้งสายฟาร์มเดี๋ยวผมจะย้ายไปจุดรีวิวที่ใหม่ดีกว่า ไปที่อื่นกันดีกว่าครับวิ่งครับอ๋อรีวิวจุดใหม่ครับทุกคนตรงนี้เนี่ยผมรีวิวบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวใกล้ๆมาแล้วกันนะที่ลับนะครับกิจกรรมเนคานี่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีของแจกฟรีครั้งแรกมี login รับของนะครับเมื่อกี้เนี่ยของแจกฟรีเขาแจกเป็นพวกอาวุธแฝงอัปเกรดใหม่ล่าสุดมาให้เราด้วยนี่จะเป็นพวกนี้เอลถือดาบนะครับ <laughs> มีฉายาอะไรเนี่ยผู้ฝึกการต่อสู้แจกมาให้เราฟรีด้วยในรับของกิจกรรมคารี7วันนะฮะนี่ก็จะมีพวกปีกแฟชั่นที่แจกมาให้หรือว่าจะเป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่กล่องสุ่มในเซิร์ฟนี้ก็มีนะครับนี่อันนี้เป็นพวกกล่องสุ่มแฟชั่นนี่ก็จะได้รับพวกปีกแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแฟชั่นเหมือนกันกล่องสุ่มแบบร่วมนะครับก็มีให้เราเลือกสุ่มนะฮะนี่ได้เป็นพวกปีกเท่ๆมาใส่ได้เลยนะครับนี่ปีกหลากหลายครับผมปีกโคตรเยอะเซิร์ฟเนี่ยทั้งแบบกล่องสุ่มแล้วก็ปีกอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นเนี่ยรับของกล่องสุ่มราชาเติมเงินจะได้รับเป็นยันโหดที่สุดนะตัวนี้เป็นยันระดับขั้น117พิเศษ20บวก20ไล่ล่า80มี SP เลือดเด้งเข้ามาด้วยคือโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็จะมีปีกพิเศษด้วยนะตัวนี้มีทั้งปีกพิเศษคือปีกพิเศษเนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะบวก SP โคตรเยอะที่สุดมหาทั้งปวงในปีกเลยตัวนี้แจกมาตันเลยนะ31ชิ้นในราชาเติมเงินครับแล้วก็จะมีพวกเหรียญเกิดใหม่ที่หายากมากๆแล้วก็ของแลก rare legend ครับในเซิร์ฟเวอร์ของแลกพรีเมียมทั้งหมดส่วนรวมอยู่ในราชาเติมเงินนะฮะราชาใส่ฟรีก็จะมี drop ลงมา กล่องนะครับเป็นพวกยันก็มีก็ปล่อยนะยันก็มีแล้วก็ เป็นพวกอะไรเนี่ยของแลกแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับก็มีให้เราเลือกแลกเติมเงินครั้งเดียวได้รับของเกิดใหม่นะซะส่วนใหญ่ล่างสุดโปรโมชั่นได้รับเป็นอุปกรณ์ขั้น70อุปกรณ์สัตว์ขี่ off 5% นะครับตัวนี้เป็น off ป้องกันนะทุกคนดูเป็น SP โจมตีเดสพลังโจมตีแม่นยำ SP เน้นเยอะมากในส่วนของอุปกรณ์สัตว์ขี่ตัวนี้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเป็นของตีบวกฟังก์ชันเกิดใหม่ของแรกนะครับเติมรายวันได้รับเป็นปีกนะครับทุกคนแล้วก็ของตีบวกเป็นชุดนะครับหรือว่าเป็นกล่องสมบัติสุ่มแล้วก็ของแลกพรีเมียมซะส่วนใหญ่นะครับเติมเงินสะสมทูเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก็จะได้ของที่มันโหดมากกว่าของตีบวกที่มันได้เยอะแล้วก็เป็นพวกผลไม้เซ็ตเครื่องประดับเทพอุปกรณ์ระดับสูงขั้น50นะครับออฟ11นะไม่ใช่ออฟ5นะแล้วก็จะเป็นพวกของแรกนะซะส่วนใหญ่แจกเยอะมากนะครับเติมเงินสะสมวันนะครับจะได้รับเป็นพวกของตีบวกนะครับแล้วก็ แลกสัตว์ขี่แบบฟาร์มแบบเติมชนิดเติมที่1เติมที่2นะก็แลกได้นะครับจะได้ออฟที่โหดมากขึ้นหรือว่าจะเป็นแลกพูดแบบทั่วไปแบบฟาร์มก็มีหรือว่าสายเติมเงินแลกได้หรือว่าเป็นสายเติมเงินพิเศษเติมหนักนะฮะได้รับเป็น พูด 8 ออฟ 10 ออฟได้นะครับออฟข้างล่างก็ดูได้เลยเนี่ย11 ออฟมีนะในเซิร์ฟนี้มีให้เล่นนะครับยันเหมือนกันครับผมมีให้แยกประเภทแบบฟาร์มแบบเก็บของมาแลกแบบเติมน้อยเติมมากก็มีให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่คือไฮไลท์ที่สุดคือแลกปีกแฟชั่นครับผมนี่แลกปีกแฟชั่น 2 ซึ่งของแรกเราเติมได้กิจกรรมคาหรือว่าเป็นพวก ราชาสายฟรีก็มีให้นะครับสายฟรีแต่เติมได้เลยนะพวกนี้นะครับก็มีชุดฟาร์ม ชุดแบบเติมเงินนะครับอาวุธแฟชั่นแบบเติมเงินหรือว่าแลกอาวุธแฟชั่นแบบเติมเงินแต่ว่าไม่ใช่ของใหม่เป็นศูนย์รวมในเซิร์ฟเวอร์เอามาให้เราแลกได้ นะครับก็จะมีแลกของจิปาถะแลกฉายาลี7วันนะพวกนี้คือฟาร์มมาแลกได้เลยนะครับรอยเท้าเหมือนกันตัวนี้แจกฟรีนะฟาร์มมาแลกได้เลยเครื่องประดับก็เช่นกันมีน่าจะประมาณ6ช่องคือฟาร์มมาแลกได้เลยพวกนี้ปล่อยนะครับแลกแฟชั่นสัตว์ขี่ตัวนี้ต้องเติมนะครับ ก็จะมีหลากหลายมากนะครับนี่เป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่บวกตัวนี้บวกพลังเยอะมากผมลองอัพดูแล้วนะครับแลกแฟชั่นวิญญาณก็มีนะครับข้างล่างก็จะเป็นใช้จ่ายสะสมเทศกาลในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในเซิร์ฟเวอร์มิวพาเพลินไม่ได้มีอะไรซับซ้อนถึงไม่ซับซ้อนเนี่ยก็รีวิวไปเนี่ยก็ลึกเหมือนกันในเซิร์ฟนี้นะครับแต่เข้าใจได้ไม่ยากในเซิร์ฟนี้นะเป็นเซิร์ฟแจกหนัก patch ใหม่แจกพวกกิจกรรมเยอะบอสกิจกรรมแจกของ3 ทุ่มทุกวันนะครับมีโค้ดหน้าเพจทุกวันนั่นเองให้เราร่วมสนุกเองสำหรับเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งตัวเลือกคลิปรีวิวมิวพาเพลินกับ S ที่ 6 เปิดวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอพร้อมด้วยกิจกรรมแชร์แจกเพชร 1,000 ล้านนั่นเองคลิปนี้น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวนะฮะไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับมีคลิปรีวิวเกมอะไรจะมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันเช่นเดิมนั่นเองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม